ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับได้รายงานตัวเลขของอุบัติเหตุวันแรกในช่วง 7 วันอันตรายครับโดยบอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 24 รายบาดเจ็บอีก 425 รายสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการเมาแล้วขับ ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนรายงานสถิติอุบัติเหตุทางถนนวันแรกของการรณรงค์ 7 วันอันตรายพบว่า วันที่ 29 ธันวาคมเกิดอุบัติเหตุรวม 393 ครั้งมีผู้เสียชีวิต 24 ราย บาดเจ็บ 425 ราย โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่การเมาสุรา รองลงมาก็คือขับรถเร็วเกินกำหนด ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ รองลงมาเป็นรถกระบะ ในขณะที่จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือจังหวัดเชียงราย เกิดอุบัติเหตุรวม 21 ครั้ง ส่วนจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่จังหวัดกระบี่ พังงา พัทลุง เพชรบุรี ลพบุรี และสระแก้ว เสียชีวิตจังหวัดละ 2 รายครับ
และหลายจังหวัดนะคะเตรียมความพร้อมและรับมือกับการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ค่ะอย่างที่จังหวัดขอนแก่นนะคะนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นได้เปิดศูนย์บริการผู้เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2554 เพื่อให้บริการเป็นจุดแวะพักและตรวจสภาพรถยนต์ในช่วงการเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่ศูนย์ดังกล่าวจะตั้งอยู่บริเวณสวนสุขภาพประตูเมืองถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกิจกรรมดังกล่าวได้จัดต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 9 แล้วขณะที่สรุปยอดอุบัติเหตุช่วง 7 วันอันตรายของจังหวัดขอนแก่นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 1 รายเป็นหญิงสาวอายุ 25 ปีจากเหตุรถบัสโดยสารชนกับรถจักรยานยนต์นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก 1 ราย
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีครับ นายวรวิทย์ศรีตระกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการอาชีวศึกษาและกรมการขนส่ง นอกจากนี้ยังมีการเปิดจุดแวะพักให้ผู้ใช้เส้นทางที่สถานีบริการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติปตท.อุดรสยามปิโตรเลียม โดยให้บริการตรวจเช็คสภาพรถเติมน้ำกลั่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก และเปลี่ยนหลอดไฟสัญญาณฟรี พร้อมทั้งแจกผ้าเย็นลูกอมน้ำดื่มให้แก่ผู้ใช้บริการด้วย
ด้านตำรวจทางหลวงจันทบุรีนำสมาชิกอาสาตำรวจทางหลวงร่วมทดสอบกำลังใจกำลังกายและอบรมความรู้ในการปฏิบัติงานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วง 7 วันอันตรายโดยให้ยึดหลัก 3 ม 2 ข 1 ร ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเกิดยางระเบิดก่อนพุ่งลงข้างทางส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายเป็นชายอายุ 66 ปีเหตุเกิดบนถนนสิงหวัฒน์สายสุโขทัยพิษณุโลกสอบสวนทราบว่าชายคนดังกล่าวกำลังจะเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนที่จังหวัดสุโขทัยแต่กลับมาเจออุบัติเหตุจนเสียชีวิตดังกล่าวนับเป็นศพแรกของจังหวัดสุโขทัยในช่วง 7 วันอันตรายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรโกสัมพีเข้าตรวจสอบสภาพรถปิกอัพหลังพุ่งลงข้างทางและตกจากสะพาน ลงไปในคลองครับทำให้นายวิรุณทับกรุงอายุ 26 ปีเสียชีวิต นับเป็นศพแรกในช่วง 7 วันอันตรายของจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนที่ปัตตานี นายนิพนธ์นราพิทักษ์กุลผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดจุดตรวจร่วมตำรวจทหาร ฝ่ายปกครองและอาสาสมัคร เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่ พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดเตรียมทีมแพทย์ และหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินไว้พร้อมออกปฏิบัติงาน 24 ชั่วโมง